เออ
โอ้ยโอ้ย นี
โอ่ สวัสดีครับมาพบกับช่องหงอนไก่ชาแนล
ไม่ถือ
มาเดี๋ยวมา
ไปให้พ่อใส่รองเท้าก่อน เอาใส่ไปแล้ว
เดี๋ยว
ฮัลโหล ป้าอ้วน ป้าอ้วน
แม่ว่าเดี๋ยวอ้วน
เต็ง
ทำไม
ทำอะไรให้หน่อยสิ
ทำอะไร
น้องแทนอยากกินอันเนี้ย อยากกิน ไก่ปีกไก่ชุบแป้งทอด แล้วก็ราดชีสอ่ะเต็งทำได้ปะ
เดี๋ยวกินไหมเดี๋ยวกินไหม
โหทำไมวันนี้ลมแรงจริงอะ
ลมแรงเรามาถ่ายทำกันที่ชายทะเล
ชายหาดเหรอ
ถูกต้อง ทะเลบ้านเรา
สรุปทำได้ไหมอะเขาเตรียมของมาให้หมดแล้วนะ
ทำได้หรือเปล่ามันต้องลองทำดูก่อนป่ะ
พ่อทำอะไรไว้อะลูก นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร ฮะ คืออะไรคะ เมื่อกี้เดวบอกว่าอะไร หมูหรือไก่
หมู
ไก่
ไก่
ไก่ ปีกไก่
หมูอยู่นั่นแหละ
หมู เมื่อกี้บอกหมู
มาเดี๋ยวผสมแป้งก่อนหิวแล้วเนี่ย
อันนี้ทำอะไรไว้บ้าง
หมักไก่ไว้ละ
หมักไก่ไว้แล้ว
ใช่ รอผสมแป้ง
โหนี่ขอชีสเยิ้มๆเลยนะคะ
ชีสเยิ้มๆเลยนะ มันจะออกมารูปร่างแบบไหนเนี่ยคือไอ้ไก่ทอดเนี่ยเรามั่นใจ1,000,000%เลยว่ามันต้องโอเคแน่นอนด้วยฝีมือของเราเอง แต่ชีสเนี่ย เนาะ
วันนี้มีผู้ช่วยตัวน้อยอีกแล้ว
โอ
เดี๋ยวบอกว่า
้
หนูจะอยู่ทุกคลิปเลยครับ
โหอยู่จนโตแหละอยู่จนกว่าจะไปโรงเรียน
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ผสมแป้ง ผสมแป้งเคลือบ ยังไงต้องค่อยๆผสมไปนี่ แล้วหน้าตาจะออกมาแบบดูดีมากเลย
ไม่ จะไม่ใช้เก้าอี้
โอ้โห
วันนี้เขามีอุปกรณ์พิเศษ
แล้วใครจะคอยเขย่าล่ะ
นี่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวช่วยเขย่านะคะ
แล้วก็จะเอาไก่จิ้มจุ่ม
ไก่จิ้มจุ่ม
จิ้มเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะลืม
คลุกแป้งป่ะคะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่อยกินตอนสุกอันนี้มันยังไม่สุกอันนี้ก็จะกินอย่างเดียวเลย่วะ
นี ให้เห็นมุมไกลๆ อันนี้ไปซูมใกล้ๆไปเลยนะคะ อันนี้ใช้แป้ง อ๋อ
แป้งทอดกรอบแล้วเดี๋ยวเราจะเขย่า
แป้งทอดกรอบเหรอ
นี่ ดูซิว่าจะสวยขนาดไหน
อ้าวเต็งเอาแป้งใส่ไปในนี้เหรอคะ
ใช่ ปุ๊บ
เออเขาก็ว่ามันเล็กไปนะ
อ้าว ใช่ไหม
มันจะเขย่าได้สักกี่อันนะ
ทีละ 3 อัน
สองอัน ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ
เขย่า
เดี๋ยวมาดูหน้าตา ดูหน้าตาตอนเขย่านะคะทุกคน
1 2 3 4 5 6 7 8สูงต่ำ10
นี่
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 28 29 30
เขย่าไม่ใช่เช็คนะ แทนแทนแทน
ชวิบไก่หายโอ้โหเป็นมายากลขั้นสุดยอดมาก
เฮ้ย เอ้ย มันใช้ได้ว่ะ
ไก่หาย
เดี๋ยวงง เดี๋ยวงง
เดี๋ยวเราต้องสะบัดเพื่อที่จะดูเกล็ดของแป้ง
แล้วยังไงเอามาวางไว้ก่อนเหรอ
ดู
หรือว่า
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวทอดเลย ลงทอดทีละ3 อันปะ เดี๋ยวตั้งเตาไฟ
ยังไม่ได้ติดไฟเลย
ตั้งไฟทอดแป๊บนึงลูกเดี๋ยว
นี่ อุ้ยหม้อไหม้แล้วอะ
ไฟมันแรงต้องใช้ไฟกลางบ้าง
นี่เขาว่าไฟมันออกไม่พอดีอะ
มันได้แค่นั้นไง นี่ เฮ้ยฟูเร็วเปล่า นี่ วับ
โอ
โว้
้
ย
ตอนนี้ป้าเอฟกำลังเขย่าไก่
เปลืองแป้งไงคะ เนี่ยแป้งที่เราเขย่ามันใช้ได้ทีเดียวเองที่ออกมา
เปลืองแป้งใช่ไหม นี่เราต้องเขี่ยเขาเปล่า มันนิ่ม
โอ้ยสวยมากเลยครับเพื่อนๆเฮ้โอ้โห
ดูสวยไหม โอ้โหน่ากินอ่ะ
ใช่โอ้ยเป็นครั้งแรกเลยกับการทำ ไก่ทอดเกล็ดแบบ
ดูน้องเดวสนใจ
นี่
โอ้
โอ้ เฮ้ยยังเขย่าได้อยู่
โอ
โอ้้
นี่เลย
ไงเตรียมเขย่ากันดีๆนะ
โอเคไม่ใช่นม อันนี้มันคือแป้ง น้องเดวบอกว่านมนะคะทุกคน
เตรียมเขย่าเลยในเตาจะขึ้นอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี่ ให้เดวคลุกแป้งให้แม่เลย นี่
โอ้ยน
ไม่ใช่นม นี่
นับด้วยนับด้วยเขย่าขึ้นลงดิไม่เขย่าตาม
1 2 3 4โอ
ถ้าเกิดตัว้เองเป็นคนเขย่านะ40
ทำไมอ่ะ
จะได้ผอมๆ
โอ้ย นึกว่ามันอยู่ที่แรงคนด้วย
โอ้
ใช่ไหม
โมเดลคุกไก่เสร็จยังลูก
เดี๋ยวตกใจ อ่ะสมมติว่าได้แล้ว อือหือ อือหือ นี่เลย
อุ้ยกระเด็น
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
โอ้ จับออกมาเลย
ไม่
ทางนี้ทอดได้แล้ว
เอ๊ะให้
โอ้
เอาไว้
ต้องเอาแป้งในกระติกออกมาทำเป็นแป้งคลุกได้แล้วแหละมันเป็นก้อนแล้วโอเคครับลูกเดี๋ยวเรามาทอด
ไว้ โอ้อันนี้พอแล้วเหรอ ใช่ไหม
ใช่มันจับก้อนแล้วว่าเอาไปทำเป็นแป้งคลุกไง
นี่เลย
โอ้ยยังกินไม่ได้ <laughs> อ้าปากทดลองจะกินเหรอ
เทเลยนะ พาเทเลยนะ
ฮะ
นี่เหรอ
แป้งคลุกแป้งคลุกไงใส่น้ำอ่ะ
แป้งคลุก อ๋อ
อะไรของแม่เนี่ย
แล้ว นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ราดชีสเลย
ค่าแรงค่าแรง
ค่าแรง
อร่อยไหมไหนกินให้ดูดิ กินให้พ่อดูดิอร่อยไหม อือหือ
อร่อย
อือหือโอ้กินหมดเลยอร่อยมาก โอ้อร่อยจริงๆ โอ้กินใหญ่เลยเว้ย มีคนอยากเล่นมีคนอยากเล่น <laughs>
ก็ให้เด็กทำคนเดียวมันไม่ได้ไงสรุปแล้วเต็งต้องมีผู้ช่วย
เอาเหรอ เฮ้ยขโมยใหญ่แล้วติดใจ
อร่อยอร่อย
อันนี้มันร้อนนะลูกพ่อเพิ่งเอาลงจากเตาร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวไปเอามาให้ใหม่ค่ะลูก
รอให้เย็นก่อนรอให้เย็นก่อน
นะ เดี๋ยวต้องรอกินตอนราดชีสอีก
เออใช่เดี๋ยวพ่อทำน้ำชีสราดอีก
เดี๋ยวมันนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่าเข้าใกล้เตาลูก
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพี่เอฟจะทำน้ำราด จะทำชีสได้หรือเปล่ามันจะเป็นซอสชีสหรือว่าชีสแบบเยิ้มๆดีอะ
เดี๋ยวดูออกก่อน
แต่แบบ
เราคาดเดาอะไรไม่ได้เพราะเรายังไม่เคยทำ
คุณพ่อสู้สู้คุณพ่อสู้ตายตอนนี้ลมมานะคะทุกคนลมโอ้โหเหมือนอยู่ชายทะเลเลย
เนี่ยแล้วนมมั่นแรงมันก็จะไหม้ไง
นี ลมจะ
ใส่แล
พ่อจ๋าดูอะไร
้วโอ้ย แฟนคุณเขาบ่น
ว้าว
เขากลัวชีสเขาไหม้
นี
มัน่ พ่อไม่เผื่อไม่เลย
ว้าย
ไม่ไหม้หรอกลูก
มันต้องวัดกันในเพลงดาบเดียว
เต็งเขาว่ามันจะไม่สำเร็จเปล่า
เป็นนี่ไง
อ่ะอันนี้นะ อันนี้ว่า
ก็เป็นไก่ทอดราดซอสคาโบนาร่าไงเอ้ย มันก็ละลายเกือบหมดแล้วโอ
เอ้ยจริงๆอ่ะอยากได้แบบยืดๆอ่ะ
้ คลิปหน้า
ว่า คลิปหน้าคลิปแก้ตัวอีกแล้ว
ซื้อซอสมาใหญ่ๆเลยซื้อชีสได้แล้วมายืดเอาเลย
นี
โอ่้ย
โห
มันแบบว่า
ครีมชีส
สุดยอดมาก
ครีมชีส นี่ใกล้ๆเลย
นี่อ่ะโอ้ยเยอะมาก
หอม
เฮ้ย
อุ้ยหอม
หื
โอ้โห
ม
เดี๋ยวนะ
โอ้
โอ้ใจเย็นใจเย็น
น้องเดลหู
ใจเย็นลูกใจเย็นครับใจเย็นครับ
อ่ะกินนี่กันกินนี่กัน
ร้อน
อื
ก็สรุปว่า
ม
เป็นอันว่าทำสำเร็จเสร็จสิ้น้
พ่อทำสำเร็จเย ต่อไปก็เป็นรายการกินนะคะทุกคน
เย
เย้
มา
นี่
วู
อ้าว
้
มันไม่ยืดเลย
เอามันไม่ใช่มันเป็นครีมชีสมันไม่ใช่ชีส
กลิ่นหอม
เออ
อืม
ไงล่ะแหมเสียงอือหือหาจังเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวรีบเข้ามาดิเดี๋ยวเราอดกินไม่ทันพี่แทนนะ
อร่อยว่ะ
นะเอาไง โอ้โห พ่อเป็นคนล่าชีสพ่อจะรู้ปุ๊บ
โอ้โห
โอ้
เข้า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  เข้า
อร่อย
เดี๋ยวเข้าอ่ะชิม
หอมกลิ่นชีส
หืมหืม
เดี๋ยวไม่กัดเดี๋ยวเลีย
อ้าวแต่ชีสอ่ะ
เดี๋ยวกินแต่ชีสพี่โกงโกง
เดี๋ ยวกินแต่ชีสพี่แทนอร่อย
นี่เดี๋ยวเอาไหมครับ
งอม
นี่ อาเดล นี่เลย
มันเหมาะกับกินเล่นอ่ะ
มันเหมาะกับกินเล่น
ตอนแรกแม่บอกว่า
ไปกินกับข้าว
จะกินกับข้าว อร่อยนะ
เราจุ่มชีสได้ไหม
ได้นะจุ่มเลย อร่อยไหมครับอร่อยไหมเดียวอร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อันนี้อ่ะครับ
ต้องกินสองมือ
นู่นเดี๋ยวจะเอาชีสด้วย
เขือเทศเขือเทศ มะเขือเทศ เจ้าอะไรอ่ะหนูเจ้าอะไร
เอาอันที่มันมีชีสไง
อ่ะสองอันโอ้โหเขาต้องสองมือ
จะหล่นนะลูก
อืม โอ้เดี๋ยวกินไปไอติมเลย
นี่นี่ นี่นี่
อืม
อร่อยมาก เฮ้ย
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวกินอร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวกินนะ อร่อยขนาดเปื้อนหัวแม่เลย
อ๋อ ทำไมไม่อยู่ข้างพ่อ
เอานี่เลียหัวอีก
นี่ โอ้ย อันนี้ นี่นะคะทุกคน มันจะเริ่ม อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เริ่มจับตัวแล้ว
นุ่งๆ ใช่ มันจะไม่ค่อยกรอบแล้วล่ะ
แม่รู้ไหมรสสัมผัสมันเหมือนอะไร
อืมเออ
เหมือนนมโรงเรียนตอนใกล้บูดแต่อร่อยมาก
เหมือนโยเกิร์ตปะ
อืม
อะไรวะพ่อก็ตั้งใจทำ
อืม
ว่าเป็นของบูดกันหมดเลย พี่แตนจิ้มชีสกินด้วย
อืม
เนี่ย วันหลังเอาแบบว่า หม้อไฟอะ
หม้อไฟ
หม้อหมูกระทะไอหม้อเตาอะไรนะชาบูเราอะ
อ่ะฮะ
ตรงกลางอะ
อืม
เราใส่ชีสลงไปเลยก้อนนึง
แล้วก็
มันก็จะยืดตลอดแล้วเราก็จุ่ม
อ๋อ เออ
กินเลย
คือที่อยากได้นะคะ อย่างนั้นเลยวันเนี้ยแบบ ให้พ่อราดอย่างนั้นอะ
คือถ้าเกิดเราทำตามแบบนั้นอ่ะ มันก็จะจบไม่มีโอกาสได้กินครั้งต่อไปใช่ไหมคุณแม่ก็มีซื้อให้เราอีกใช่ไหมอันนี้ก็เลยแกล้งทำผิด
อ๋อเหรอคะ
ฮะอ้าวแล้วหนูกินสองอันเมื่อกี้ไว้ไหนอ่ะ
นี่ไงเอามาวางไงคะ
อ้าว
อ้าวเอาไปวางแล้วบอกเอาอีก
อ๋อ ชีสเหรอชีสหมดชีสหมด อุ้ยอะไร
อุ้ย
เฮ้ยมีอุ้ยด้วย
มีอุ้ยอะ
อ่ะง่ำชีสเต็มเต็มไม่กินไปแล้ว
แสดงว่าอิ่ม
เนี่ยเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
น้องเขากินแต่ชีส
ก็เนี่ยชีส อุตส่าห์ตักชีสห้า
อ่ะจับ จับ
อร่อย
อร่อย
โอ้
ฮะ
เหมือนจะไม่อิ่มกินไป3น่องเองอิ่มเลย
แตงทอดอ่ะกำลังข้างในกำลังแบบเป็นน้ำฉ่ำๆเลยอ่ะ
เอ้าคนทอดเก่ง
อืม แป้งก็กรอบนะ
คำนวณเวลามาแปะอยู่แล้ว
แป้งกรอบ
หน้าแป้งก็ผสมเก่ง
ตอนนี้ ลูกไปไหน
เดี๋ยวถือน่องไก่ไปไล่ไก่
เดี๋ยววิ่งออกกำลังกาย เดี๋ยววิ่งไล่ไก่
เดี๋ยวมานี้
เพราะวันนี้อร่อยจนหยุดไม่อยู่อีกแล้วอ่ะ นี
รู้สึกว่าจะอร่อยจนหยุดไม่อยู่ทุกวันเลยนะช่วงนี้
่ ตอนนี้น้ำหนักเริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคน
อุ้ย ครับ
นี่ ชีสมันเริ่มเป็นปึกอ่ะ
เอาชีสเริ่มจับตัวแล้วอะ แป๊บเดียวเองอากาศมันเย็น
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มไหม
ค่ะ
โอ้เหลืองเยอะ
เหลือตั้งเยอะ
ครับ
โหเดี๋ยวเอาไปส่องน่องอีกแกเหรอ
เหลือ
เขากินแต่ชีสเท่านั้นอะ
กินอร่อยอยู่คนเดียวอะ
โอ้ยน้องเดว สองน่องอีกแล้ว
อร่อย
อร่อย
มาก
มากๆ
โอ้ย
วันนี้อร่อย
น้องเดวเตะกล้อง
วันนี้อร่อยมากๆอันนี้พี่แทนอยากกินนะคะ
เลือกหัว
คือมากระซิบแม่ว่าอยากกินแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็จริงๆแล้วพี่เจี๊ยบ ทำไม่เป็นค่ะก็เลยให้คุณพ่อทำแทน ใช่ไหม สรุปว่า วันนี้ คะแนนเต็ม10ให้พ่อเท่าไหร่
9.99
ก็สำหรับวันนี้นะคะพี่แทนให้คะแนนคุณพ่อแล้ว10คะแนนให้ 9.99
อ้า
9
เก้าเก้าเก้า
งั้นวันนี้ก็ ไปพี่แทนปิดกล้องครับ
ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้เรากินอะไรโชว์อีกก็คอมเมนต์มา
กด วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ